การงานอาชีพ
การจัดตกแต่งห้องรับแขก สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้การจัดห้องรับแขกให้สะดวกสบายและสวยงาม จะทำได้อย่างไร เพื่อนๆตามมาดูกันเลย โต๊ะ เก้าอี้ หรือชุดรับแขก วิธีการจัดวาง 1. ควรเลือกขนาดและจำนวนให้เหมาะกับขนาดของห้อง 2. จัดวางเป็นกลุ่มเพื่อให้สนทนาได้สะดวก โดยสามารถจัดวางได้หลายรูปแบบดังนี้ 1. จัดวางแบบตัว L 2. จัดวางแบบตัว U 3. จัดวางแบบวงกลม ตู้วางของหรือตู้โชว์ วิธีการจัดวาง 1. ควรวางให้ชิดผนัง ไม่ติดประตูและหน้าต่าง 2. ไม่ควรวางตู้บังแสงสว่างและทิศทางลม โคมไฟ วิธีการจัดวาง 1. ควรจัดวางไว้มุมใดมุมหนึ่งของห้อง โดยเลือกโคมไฟที่มีรูปแบบสวยงาม 2. ตกแต่งห้องรับแขกให้สวยงามและสะดวกต่อการใช้สอย